สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเสิร์ฟบุญอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาทำบุญกันที่วัดตะโก อำเภอภาชี จังหวัดอยุธยานะครับ หรือวัดหลวงพ่อรวยนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ภายในวัดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศบริเวณรอบๆวัดกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่หน้าพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภายในกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบสักการะหุ่นรูปเหมือนของหลวงพ่อรวยกันก่อนนะครับ เรามากราบสักการะหุ่นรูปเหมือนของหลวงพ่อรวยกันครับ แล้วเราก็จะเข้าไปในพระมหาธาตุเจดีย์เพื่อไปกราบสักการะสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยกันนะครับ วันนี้ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเข้ามากราบสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ หลวงพ่อรวย ปสาทิโก หรือพระมงคลสิทธาจารย์ ท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั่วประเทศ ปัจจุบันสรีระสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อยนะครับ ตั้งประดิษฐานอยู่ภายในพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์แห่งนี้นะครับ เมื่อเราออกมาจากพระมหาธาตุเจดีย์นะครับ เราก็จะพบกับพญานาคสองตนนะครับ สามารถกราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ แล้วเราก็จะไปต่อกันที่ศาลากลางน้ำนะครับ ที่ประดิษฐานองค์พระแก้วมรกตอยู่ภายในศาลานะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ภายในศาลากลางน้ำกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะองค์พระแก้วมรกตกันครับ เมื่อเรากราบสักการะองค์พระแก้วมรกตที่ศาลากลางน้ำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปกันต่อที่วิหารของหลวงพ่อทองคำกันนะครับ ด้านหน้าของพระวิหารของหลวงพ่อทองคำนะครับ ก็จะมีการร่วมทำบุญปิดทองรูปหล่อของหลวงพ่อรวยปราสาทิโกกันด้วยนะครับ สามารถทำบุญดอกไม้ธูปเทียนทองได้ตามกำลังศรัทธานะครับ ด้านหน้าของพระวิหารของหลวงพ่อทองคำนะครับ เราก็จะพบกับรูปหล่อของหลวงพ่อรวยปราสาทิโก ซึ่งนั่งอยู่บนพญาไก่แจ้สองตัวนะครับ เมื่อเราเข้ามาภายในพระวิหารนะครับ เราก็จะมากราบสักการะหลวงพ่อทองคำนะครับ หลวงพ่อบุญยฤทธิ์และรูปหล่อของหลวงพ่อรวยนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามากราบสักการะหลวงพ่อทองคำ หลวงพ่อบุญยฤทธิ์และรูปหล่อหลวงพ่อรวยกันนะครับ องค์ใหญ่ก็จะเป็นหลวงพ่อทองคำนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดตะโกแห่งนี้นะครับ ส่วนองค์กลางก็จะเป็นหลวงพ่อบุญยฤทธิ์นะครับ ส่วนรูปหล่อก็จะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อรวยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมพระอุโบสถหลังใหม่กันนะครับ ภายในพระอุโบสถหลังใหม่นี้นะครับ ก็จะประดิษฐานองค์พระประธานนะครับ และภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามนะครับ ตอนนี้ทางวัดนะครับ ได้เปิดให้ร่วมทำบุญซื้อที่ดินเข้าวัดนะครับ ตารางวาละ หนึ่งร้อย บาท ทางวัดก็จะมอบโฉนดที่ดินและรูปภาพของหลวงพ่อรวยให้เป็นที่ระลึกนะครับ ก่อนกลับนะครับ เราก็จะมากราบสักการะท้าวเวสสุวรรณที่วัดตะโกแห่งนี้กันก่อนนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ